สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมกับเกม Dead by daylight mobile หลังจากที่ผมหายไปเกือบอาทิตย์หวังว่าทุกคนจะยังอยู่กับผมนะครับผมก็ป่วยเพิ่งหายนะครับผมตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้วนะ เราก็กลับมาจูกันอีกรอบตัวอะไรวะเฮ้ยหยอย ขอจู๊คหน่อยหยอยหยอยหยอยโอเคมาเลื่อยมาแต่ไกลเลย ไม่ได้เล่นเกมนี้นานกันนะเนี่ยแต่จู๊คยังยังได้อยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เราลองกันโอ้โหโดนก่อนไหมเนี่ย โอ้ยไม่ตีด้วยว่ะคนนี้เขาจะเอาชัวร์จัดเลยไม่ถึงนะไม่ถึงเออ เลื่อยชนเฉยเลยผมไปเล่น แอล ที ดีกว่านะครับผมถ้าเจอหย่อยเล่น แอล ที จะเอ่อก๊อตกว่านะเพราะว่า เขาจะเลื่อยเราไม่ได้ มาเราร่างมาเล่นจุดคอมโบของเราดีกว่า เพื่อนตามมา มีกั้นหน้าต่างหรือเปล่าไม่มีก็ยาวๆนะเพื่อน เออ หลอกไฟ โอเคเสร็จไปหนึ่งเครื่อง ขอยาวๆเลยขอยาวๆเลยตรงเนี้ย <laughs> อ้าวมีกั้นหน้าต่างเหรอ มีปะไม่มีนี่หว่า ไม่มีไม่มีก็ยาวๆครับผมตรงนี้ เป็นจุดคอมโบที่ผมว่าหย่อยนี่แก้ทางยากพอสมควร เออหลอกไฟหลอกไฟเกินหลอกไฟเกิน โอเค ผมไปเล่นไม้ดีกว่าเดี๋ยวเราหาจังหวะฉีกไป เล่นไม้ครับผม เฮ้ยยกเลื่อยเลยเหรอ ยกเลื่อย เฮ้ยเขาเลื่อยไกลเป็นนะเนี่ยทำไปเล่นไม่ถึงเออเออ เสียบไม้ไปก่อนโอ้น่าจะโดนตีเนี่ย โอ้ยมีตีของตกด้วย มีตีของตกแย่ละไฟฉายม่วงผม ยังไม่ได้ใช้เลยเฮ้ยตีอะไรก่อนตีอะไรก่อนเพื่อนตีอะไรก่อน ตรงคอมโบตรงนี้เล่นได้ยาวๆไม่น่าฉีกไปเล่นไม้ตรงนั้นเลย โอเค ผมว่าผมต้องหาจังหวะไปบ้านเล็กแล้วว่ะเฮ้ยเขาหลงอะไรวะน่ะ <laughs> หลงเฉย เอาไปไหนละ โอเคยังตามอยู่ยังตามอยู่ไปเล่นบ้านเล็กดีกว่านะครับผมถ้าผมเล่นแต่ แอล ที เขาน่าจะไม่ไล่ผม แต่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนที่บ้างเปลี่ยนที่บ้างเดี๋ยวเขาเบื่อ โอเคยังตามมาอยู่เสร็จไปแล้วสามเครื่องแล้วนะ ห้าเครื่องปะเนี่ยขอขอห้าเครื่อง <laughs> เพื่อรีบปั่นเลย ปั่นด่วนเลยตรงนี้มีไม้ครับผมยังไม่อยากเล่นไม้บ้านฟ้านะแต่ว่ารอบตรงนี้ถ้าเขาเลื่อยมาก็อันตรายเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าเอ้ยหลอกไฟ หลอกไฟอะไรก่อน ดูแมสด้วย <laughs> หลอกไฟไปมาว่ะหลอกไฟไปมา เขายึกยักเก่งนะคนเนี้ยงั้นผมขอหลอกบ้างนี่ไงนี่ไงโดนหลอกบ้างจะได้รู้สึก แย่ละแล้วผมพับจริงไงพับเซฟไงง้างมันแต่ไกลเลยเพื่อน เข้าทีเฮ้ยวันนี้เพื่อนไม่ปั่นไฟกันแล้ว ไม่ปั่นไฟกันเพื่อนวิ่งมา มันบล็อกไม่ได้นะครับผมถ้าเจอหย่อยออกไม่เอาผมเลย โอเคเขาไปไล่เพื่อนแล้วนะครับผม หย่อยมันบล็อกไม่ได้ เราไปปั่นไฟบ้างดีกว่าเผื่อได้แต้มปั่นไฟจะได้บวกเยอะๆนะครับผม โอเคปั่นนี้เลย มาปะเนี่ยผมว่ามายังไงก็มา เฮ้ยอยู่ไหนวะ หัวใจเต้นอยู่ไหนอะอุ้ยโอ้โหล้ม โอ้โหเรียบร้อยผมไม่เห็นตัวฆาตกรอะ ไม่เห็นว่ามันวิ่งมาทางไหน เรียบร้อยเลย สวยเพื่อนสวยเลย เอาแล้วเพื่อนลุกเองเฉย ผมมีแทงเอาใคร น่าจะตามเพื่อนนะครับผม ตามใครอะ ไปก่อนวิ่งก่อนเอาตามผมเขาจะเอาผมคนเนี้ยเขาจะเอาผมอย่าละ แต่เรามีแทงหลังเดี๋ยวเราไปเล่นบ้านฟ้าดีกว่า อุ้ยโอ้โหไม่ทันนะเนี่ย เดี๋ยวเหอะผมไม่ตายยากนะเพราะว่าผมมีแทงหลัง ผมมีแทงหลังเก็บไว้ใช้ที่หลังดีกว่า นี่ไงผมมีแทงหลังไงเพื่อนรีบปั่นไฟด่วนเลย ไม่งั้นผมไม่รอดแล้วเนี่ย เฮ้ยเล่นบ้านฟ้าได้อยู่นะผมว่าเนี่ยอยู่ไหนอะเอาหายเฉย โอเคยังตามมาอยู่ <laughs> ยังตามมาอยู่ โอเคเรา เล่นเพื่อนต้องรีบปั่นละอีกเครื่องเดียวเท่านั้น เออเฮ้ยเฮ้ยวนรอบยาวครับผมเขาหลอกไฟอะไรของเขาวะน่ะ เอาแล้วหายไปเลย โอเค โอเคเสร็จสักที ก็จะเสร็จนะ หลอกกระโดดไงอ้าวอย่าละตาอย่าพับไปเลยพับไปเลย อย่าไปกลัว <laughs> เอาเพื่อนจะมาบล็อกเหรอ skin เดียวกันเลย เพื่อนมันบล็อกไม่ได้หย่อยอะมันบล็อกไม่ได้ มันทีเดียวล้มอยู่แล้วไงเพราะว่ามันใช้เลื่อยได้ โดนแล้วน่ะ อุ้ยโอ้โห no one <laughs> no one แบบนี้ก็ตัวใครตัวมันนะไปละ ไปแล้วเจอกัน ไม่อยู่นะไม่ขออยู่ <laughs> ต้องหาต้องหาโทเทมไฟนะครับผม ถึงจะช่วยเพื่อนได้ เฮ้ยเจอหลุมว่ะผมเจอหลุม โอเคเพื่อนเปิดประตูละฮิวก่อนก็ได้มั้งเพื่อน ฮิวก่อนฮิวก่อน เพื่อนไม่ฮิวอ้าวแย่ละหุยตรงนี้โล่งจัดไม่มีที่เล่นเลย อ้าวแย่ละ ต้องลาก ผมน่าจะล้มนะ ขอเจ็ดสิบสองหุยได้เฉย <laughs> ท่าปาฏิหาริย์จริงๆเลยเจ็ดสิบสองเนี่ยหลอกกระโดด เออยังได้อยู่ยังได้อยู่ มายาวๆยาวๆเฮ้ยอย่ากระตุกดีอย่ากระตุก เฮ้ยผมจะรอดไหมเนี่ย เขาจะเอาผมตายไหมเนี่ยพับไปเลยไงพับ safe ไงโอเคข้างหน้ามีไม้ครับผมเล่นได้ ประตูนั้นเปิดแล้วขอใครก็ได้มาเปิดให้ทีนี่ไงผมงกไม้ไง งกไม้น่าจะยัดไม้แล้วผมว่าเนี่ยผมพับ safe ไปเลยดีกว่าอุ้ยเอาบัตรลัดตีผมว่ะเขาเก็บบัตรลัดไล่ผม หลอกกระโดดเอ้ยดักเกินดักเกินคนเนี้ยเพื่อนเปิดประตูด่วนเลย โอเคเพื่อนเปิดประตูละ เหลือปัญหาอย่างเดียวคือผมจะวนไปยังไงดี ถึงไหมวะ น่าจะวิ่งถึงไม้อยู่นะผมว่าโอเคไม้ข้างหน้า ถึงอยู่ถึงอยู่ เพื่อนบล็อกไม่ได้ เฮ้ยโนวันหายโอเค หลอกกระโดด อุ้ยโอ้โหเรามาตีเพื่อน เพื่อนโอ้แย่ละเพื่อนไม่ได้ออกแน่เลยวะ โดนมาน่ะเฮ้ยเลยติดเลยติดเลยติดอ้าว ไม่ออกได้ปะโอเคออกได้คนนั้นไม่รอดวะ คนนั้นไม่รอดอุ้ยแทงหลังสวยจัด <laughs> แทงหลังสวยจัดเลยโอเครอดเฉยเลย น่าจะรอดสี่นะผมว่า ฆาตกรสายหน้าให้ไปหนึ่งที สายหน้าให้ไปหนึ่งที โอเคครับผม จี จี เกมนี้ ไม่ได้เล่นนาน ไม่เข้ามือนิดนึงเราไปดีกว่า เจอกันเกมต่อไปครับผมเราไปดูกันว่าบวกเท่าไหร่มันรีแรงด้วยนะ รีแรงให้ผมกลับมาอยู่แรงห้าเนี่ยโอ้โหเล่นตั้งนาน นี่ครับผมบวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะ จูไปสองร้อยสี่สิบสี่ อุ้ยหย่อย วันดีหย่อยเจอนายบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยชุดเลือดด้วย ชุดเลือดจุติสองหรือเปล่าวะ นี่ไงผมงกไม้ไงงกไม้ไงกลัวไม้นะคนเนี้ย เราฉีกครับผมเราฉีก ยังไม่อยากเสียไม้ตรงแม่เทพเล่นได้ ตรงแม่เทพเขาหลอกไฟผมไม่ได้นะเพราะว่าผมใช้มุมสูงอุ้ยใคร ที่ดิน ไม่นะโอ้แย่แล้วต้องพับไม้เนี่ยไม่งั้นล้ม เอาเอาดักเฉยไปดักเฉยเลยปะ โอเคมาเรายังได้อยู่งั้นอะ ถ้าเขาดักดักแบบนี้ได้อยู่ ทันไหมเนี่ย โอเคเขายังเดินช้าอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคผมไม่โดดแล้วกัน วนไป อุ้ยเกินเกินดักเกินจะรอดักอย่างเดียวเลยเราอะก็โดดไป อุ้ยแย่ละ ทันไหม น่าจะทันมาอยู่นะ เออ พับ save ไปก่อนครับผมพับ save ไปก่อน เดี๋ยวล้มเร็วมาเพื่อนแย่ โอเค เราฉีกอุ้ยไม้ตรงนี้หายไปไหนเนี่ยเขาขยับไม้เหรอหลอกกระโดดนี่ไง หลงง่ายซะด้วยคนเนี้ย เออยังตามมาอยู่ครับผมผมต้องเข้าบ้านเล็กว่ะ ต้องหาจังหวะเข้าบ้านเล็กแต่ว่ามันโดนบีบ ตรงแมททิปก็ได้วะ โอเคเสร็จไปหนึ่งเครื่องแมททิปยังได้อยู่ เออยกไม้แล้วผมพับไม้ไปเลยไง ผมพับไปเลยไงผม safe จัดเลยโอเคตอนนี้ที่ดินหายแล้วนะครับผม ที่ดินหายละเขาตีปกติแล้ว ตัวนี้เล่นได้อยู่วนไปก่อน วนไปก่อนวนไปก่อน เออยกเกินยกก็ฉีกครับผม ยกก็ฉีกแค่นั้นเฮ้ยถึงวะเนี่ยอุ้ยติดถึงวะเนี่ย อุ้ยไม่ถึง อีกนิดเดียว <laughs> สวยเลยสวยเลยแบบเนี้ย ของงกไม้อีกสักรอบนี่ไงกลัวไม้กลัวไม้ฉีกอีกรอบครับผมฉีกเลย ยกเลยก็ฉีกเลย ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้มีไม้คอมโบกับบ้านฟ้าได้แล้วเนี่ย ยังเอาอยู่อ่ะโอเคยังเอาอยู่ ไม่ได้วะเข้าบ้านฟ้าไม่ได้มุมมุมนี้ไม่ได้ โอเคอุ้ยกระตุกอะไรเนี่ยกระตุกอะไร เออยกเกินยกเกินงั้นผมฉีกครับผม ยกมาก็ฉีกยกมาก็ฉีก ถึงปะเนี่ยอย่าถึงนะขอร้องโอเคไม่ถึง กลับไปบ้านฟ้าต่อครับผม เราคอมโบกันได้ เราต้องเอ้ยไม่เอาอ่ะ ไปเอาเพื่อนแล้วเพื่อนมีคนปั่นไฟอยู่ตรงนั้นอ่ะ โดนนะน่าโดนนะน่ารอส่องไฟเลยเอาเลื่อยติด <laughs> เลื่อยติดโอ้เพื่อนไปย่อๆใส่เขาอีก บูลลี่เขาเกิน รอส่องไฟให้รอส่องไฟให้ โอเคเขาไปไล่เพื่อนแล้วผมไปปั่นซ้ำให้ดีกว่าอีกสองเครื่องเท่านั้นนะครับผมเราจะได้ออกประตูละ ปั่นเลย สวยโอเคอีกเครื่องเดียวเพื่อนไปไล่กันอยู่ตรงไหนวะน่ะ จะไปรอส่องไฟให้เนี่ย ที่ไหนวะโอเคอยู่ตรงนั้นรถแมคโคร เฮ้ยมาวะ ไม่ไล่แล้วเหรอ มาเอาใครอะ เอาผมแดนปะเนี่ย <laughs> เออโอเคเขาไม่ได้เอาผมนะ เขาไม่ได้เอาผมเหมือนเขาหาใครอยู่สักคนนึง น่าจะเออนี่ไงเขาเจอเป้าหมายละ เจอเป้าหมายละ แล้วก็นี่ไงพับไม้ไปเลยผมส่องให้ส่องให้ฉีกเลยฉีกเลย โอเค ส่องให้ฆาตกรหลงทิศหลงทาง <laughs> มาดิ เขาไม่เอาผมแล้ว เขาไปไล่เพื่อนแล้วครับผม เออเอาปะเนี่ยเอ้ยมาว่ะ ยังตามอยู่แล้วเนี่ย เขาหาเขาหาเนี่ยไม่เจอ ชื่ออะไรวะนักสืบแถบ หานักสืบแถบไม่เจอ <laughs> โอเคต้องไล่ผมแล้วแหละเออเจอผมคนเดียวเนี่ย มา โอเคเอาผมอยู่นะ หลอกไฟเกินหลอกไฟเกินพ่อหนุ่ม งั้นผมอุ้ยโอ้ตียัดไม้มาเลยตีของตก ตียัดไม้ไปเลยว่ะ คนนี้เขาเอาเกินผมต้องเอาไฟฉายผมคืนให้ได้ เอ้ยติด ผมต้องพับไม้อ่ะพับไม้อยู่นะแต่ว่าผมจะเอ้ยตีไร ตีไร ใจเย็นยังไม่ถึงตัวเลย ยังไม่ถึงตัวเลยต้องเสียตายากปะเนี่ยเอ้ยผมว่าทันอยู่งงไม้อีกสักรอบนี่ไง นี่ไง รอบนี้ต้องพับว่ะรอบนี้ผมต้องพับเออขอไฟฉายคืน ขอไฟฉายคืนนะเพื่อน แม่เทพน่าจะมีไม้นะผมว่า ไม่ใช่แม่ทึบผู้ผิด เออยกไม้เกินแล้วพับไปเลยไงผมเปไม้ไง safe จัด เข้า safe zone ครับผมอีกเครื่องเดียวทำไมมันนานอย่างวะ ไม่มีใครปั่นไฟเลย แย่ละเออยกยกยก เอ้ยโอเค มาครับผมวนยาวๆ หลอกไฟเกิน หลอกไฟแล้วผมอุ้ยทำไมพับไม่ได้พับได้แล้ว เมื่อกี้พับไม่ได้เฉยเลย อ่าเราไม่พังไม้แย่ละ เฮ้ยผมแย่เนี่ยเขาโอ้ไม่มีที่เล่น ตายยากตายยากอุ้ยตายยากไปแล้วไม่ทันเฉย หูดับไปเลย สวยเพื่อนหิวหิวด้วย เอาเพื่อนไม่หิวอ่ะหิวก่อน หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนโอเคหิวก่อน สวยครับผมสวย เหลือเครื่องตรงไหนบ้างวะเนี่ยเครื่องตรงนี้ เพิ่งเริ่มปั่นโอเคหิวก่อนหิวก่อน ลุมหิวก่อน เพื่อนเขาไปไล่กันตรงไหนวะน่ะ โอ้โห ล้มแล้วโอเคล้มตรงนั้นเลยผมรอช่วยเลยผมรอช่วยเลย แต่ว่าไฟฉายผมหายวะเอาจริงไฟฉายผมหายไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยแล้วห้องวีจะช่วยไงวะเนี่ยโอ้โห หย่อยกับห้องวีเนี่ยนะ หย่อยกับห้องวี โอเคมีเครื่องปั่นตรงนั้น แต่ว่าผมจะรอไปช่วยเพื่อนไงผมมีบอโร่ไงผมมีบอโร่ ก็จะเฝ้าปะอย่าเฝ้าเถอะขอร้องช่วยไม่ได้เลยนะเนี่ย ถ้าเฝ้าคือยับอะ เฝ้าปะ เหมือนจะเฝ้าอะทุกคน ช่วยไงดีวะเนี่ยเฮ้ยขึ้นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละอย่าหันมา อุ้ยเราหันมาพอดีเจอผม ชุดอย่างเด่นเลย <laughs> ชุดแบบนี้ไม่ควรใส่มาเนียน เขาเฝ้าเลยวะเขาลงไปเฝ้าแล้ว ช่วยไงดีวะเนี่ย เอ่อเพื่อนอยู่ไหนกัน เพื่อนอยู่ไหนกันเพื่อนน่าจะปั่นไฟอยู่นะผมว่า เออ จะช่วยยังไงวะเนี่ยหย่อยซะด้วยถ้าเป็นตัวอื่นไม่ว่าหรอก เฮ้ยโอเคเพื่อนมาแล้ว เพื่อนจะลงไปเลยเหรอ สุดเกินคนเนี้ย ไปแล้ววะ เพื่อนผู้กล้าเรากำลังย่องลงไป เนี่ยมันยืนอยู่ตรงนี้เลย มีคนติดเครื่องวะ โอเคดึงแล้วน่าจะล้ม อุ้ยละล้มสองได้ไงวะน้า เรียบร้อย ช่วยไม่ได้ครับผม ช่วยไปก็ตายหมดนะเนี่ยผมว่า ดูดิมันยืนเฝ้าเลย <laughs> ผมว่าออกดีกว่าปะ ช่วยไม่ได้ครับผมถ้าช่วยก็ตาย sorry นะครับเพื่อน มันช่วยไม่ได้จริงๆอะ ลงไปผมว่าน่าจะตายกันหมดอะ โอเคเราวิ่งไปออกเลยดีกว่า ประตูก็เปิดละงั้นผมเปิดเลยเพื่อนมีกุญแจน่ะ ช่วยไม่ได้ครับผมยืนเฝ้าขนาดนั้น ต้อง sorry เพื่อนด้วยนะ <laughs> ฆาตกรเขาก็แบบจนหนทางจนต้องเฝ้าเลย โอเคจบเกมครับผม จี จี เราออกเลยดีกว่าเราไปดูแต้มกัน น่าจะบวกสักบวกหนึ่งอยู่นะไม่ได้ปั่นไฟเลย บวกหนึ่งปะ บวกเท่าไหร่บวกเท่าไหร่ โอเคบวกหนึ่งบวกหนึ่งเฮ้ยฆาตกรแรงห้าน่าจะรีแรงอะ
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้